และในปีต่อมาโอกาสครั้งใหญ่ก็มาถึงจริง ๆ ฤดูกาล 2023-24 จะกลายเป็นปีที่ชื่อของ Aleksandar Pavlović ถูกจารึกไว้ในฐานะหนึ่งในดาวรุ่งที่แจ้งเกิดแรงที่สุดของบุนเดสลีกาค่ะ และแล้ววันที่เขารอคอยมาตลอดหลายปีก็มาถึงค่ะ ฤดูกาล 2023-24 Aleksandar Pavlović ถูกเรียกขึ้นทีมชุดใหญ่ของ Bayern Munich อย่างเป็นทางการ ภายใต้การคุมทีมของโทมัส ทูเชล ผู้จัดการที่ขึ้นชื่อเรื่องการให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งที่มีวินัย และเข้าใจแท็กติกลึกซึ้ง ในช่วงปรีซีซั่น Pavlović แสดงให้เห็นถึงความนิ่งเหนือวัย เขาไม่ตื่นสนาม แม้จะได้เล่นเคียงข้างซูเปอร์สตาร์อย่างแฮร์รี่เคน มูเซียล่า และคิมมิก และเพียงไม่กี่เดือนหลังจากนั้น ชื่อของเขาก็เริ่มถูกพูดถึงในสื่อเยอรมันว่า นี่อาจเป็นขุมกำลังใหม่ของบาเยิร์นในอนาคต วันที่ 28 ตุลาคม 2023 เขาได้ลงสนามนัดแรกในศึกบุนเดสลีกา เกมที่บาเยิร์นถล่มดาร์มสตาร์ท 98 ไปถึง 8-0 แม้จะเป็นเพียงตัวสำรอง แต่ทุกสัมผัสบอลของเขาในวันนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ จ่ายบอลสั้นแม่น จ่ายบอลยาวเฉียบ และยืนตำแหน่งอย่างชาญฉลาด และอีกเพียงไม่กี่วันต่อมา วันที่ 4 พฤศจิกายนในเกมเดอะคลาสสิเกอร์กับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ Pavlović ถูกส่งลงสนาม และจ่ายบอลให้แฮร์รี่เคนยิงประตูที่ 3 ของเกม ช่วยให้บาเยิร์นบุกถล่มดอร์ทมุนด์ถึงถิ่น 4-0 แอสซิสต์แรกในชีวิตของเขาในเกมใหญ่ที่สุดเกมหนึ่งของเยอรมนี จากวันนั้น Pavlović ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งธรรมดาอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้เล่นที่ตูเชลเชื่อใจในแดนกลางของทีม หนึ่งสัปดาห์ต่อมา เขาได้ลงเป็นตัวจริงครั้งแรก ในเกมที่บาเยิร์นชนะไฮเดนไฮม์ 4-2